สวัสดีค่ะ ชื่อทวีพรค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ
ชื่อเล่น
หนูวิค่ะ
การเรียน
ไม่ต้องถาม ถ่ายรูปแนะนำตัวส่งโมเดลลิ่งเนี่ย ไม่ต้องรู้เรื่องการเรียนก็ได้
เหรอ โอเค งั้นความสามารถพิเศษ
น่ารักเป็นพิเศษค่ะสลังเฮ
ฉันว่าอย่างเธอเนี่ยนะ หัวแข็งเป็นพิเศษมากกว่า
ให้พี่สอนพูดดีกว่าไหมน้อง หืม
เอกน้องทำร้าย
ถ้างั้นพี่อามก็
ได้ยินจ้ะ
ว่าไงจ้าน้องสาว
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มีต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
มาป้ายผมเก็บให้
น้าหายแล้ว
หายแล้วก็วางไม้ค้ำสิครับ เอามาป้ายผมเก็บให้ไม่เป็นไร มานี่ครับ
ข้าวต้มเอกอร่อยมาก
แต่เหลือ
ก็เหลือเก็บเอาไว้กินได้ กินหมดเร็วแล้วมันเสียดาย
กินให้หมดเลยก็ได้ ผมยังทำไว้เหลือเยอะเลย
โอ้ย น้ากำลังลดความอ้วนอ่ะรู้สึกตัวเองอ้วนขึ้นยังไงก็ไม่รู้
ช่างกับป้า ให้ผมเก็บให้
เอ้ย ไม่เป็นไร น้าเก็บเองได้
นี่ผมอยู่ดูแลป้ามา3 อาทิตย์แล้วนะ ถ้าป้ายังซ่าอยู่เนี่ย แล้วเมื่อไหร่ป้าจะหายอ่ะ
น้าไหว
เชิญ
อืม
โอ้ย นี่ถ้าป้าตกลงไปอะนะผมว่าพ่อผมเนี่ย ได้หาป้าใหม่ให้ผมแน่ๆเลย
เอก
ครับ
เอกเก็บให้น้าหน่อยสิ
ไหนว่ากี้ว่าไหวครับป้า
มันปวดขาอยู่ๆมันก็ปวดขาขึ้นมายังไงก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย
พี่ป้าถือแป๊บนึงดิ
ฮะ
ถือแป๊บนึงครับ เหมือนผมเลยป้าอยู่ๆผมก็ขี้เกียจอ่ะอ๋อ อยู่ดีมันก็ไม่อยากเดินอ่ะป้าผมขอไปนอนก่อนนะ เฮ้ยอยู่ๆก็ขี้เกียจนะ ไม่ได้เป็นห่วงนะครับ แค่ไม่อยากให้พ่อมีป้าใหม่ให้ผม ตลกอะไรไว้นนท์ตอนไปเที่ยวเชียงแสนเนี่ยใครเป็นคนทำกับข้าวให้พวกแกกิน เออเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเรียกเสน่ห์ไปจะหวักดิวะมันสาวไปอย่างฉันเนี่ยต้องเรียกว่า ร็อกปังต่อเว้ย เออ
นี่แกทำข้าวต้มอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่เว้ยแกงเขียวหวาน
แกทำแกงเขียวหวานเป็นด้วยเหรอวะ
ไม่อะ
อ้าว
แต่ก็ไม่น่าจะยาก
แล้วทำไมแกไม่ใช้ครัวล่ะ
โถยหนึ่งครัวเนี่ยนะกว่าจะหาของเจอเนี่ยก็แทบตายแล้ว ทำข้างนอกเนี่ยถนัดกว่าแม่แกจัดของในครัวไงวะหาไม่เจอสักอย่างเลย
จะเอาอะไรบ้างอะ
ก็ไม่เยอะนะก็แค่กระบวยมีดแล้วก็เขียงอะ นี่ ดูนี่ดิ ฉันเอาไอ้เนี่ยมาเป็นเขียงไม่ดีเลย
เฮ้ย กระดานรองวาดรูปฉัน
เอ้าเหรอ
โอ้
ไม่ดีอ่ะไม่ทนเลยหนึ่งซื้อมาได้ไงเนี่ยแค่หั่นแค่นี้ก็เป็นรอยแล้ว
แล้วใครเขาเอามาหั่นไก่กันแล้ว
หู หั่นไก่เสร็จ
เอานี่ เอามือถือลง
อุ้ย แกหาเจอได้ไงวะ
แกรู้จักคำว่าระบบปะ แม่ฉันน่ะเก็บมีดหั่นเนื้อนะไว้ที่ลิ้นชักที่2ตู้ทางขวา ส่วนมีดหั่นผลไม้ก็เก็บไว้ลิ้นชักแรก ตู้ทางซ้าย ส่วนอะไรที่มันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมหรือเขียงในพวกนี้นะก็จะเก็บไว้ตู้ในสุด แล้วก็พวก
พอสรุปว่าทุกอย่างมั่วๆกันอยู่ในครัว
มาแล้ว
บริการถึงที่ <laughs> บริการ
มาแล้วครับนี่เลยวันนี้มีเมนูพิเศษมาแนะนำเชิญชิมกันได้เลยครับ
น่ากินไหมคุณมาเดี๋ยวก่อน
เอาเลยพ่อ
ประเดิม
หอม
ช้อนเยอะมากเลยเนี่ย
นี่
มีช้อนกลางสำหรับทุกคนเลยครับ ว่าไงพ่อ ไม่อร่อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่อร่อยแต่ว่ามันร้อน
อ๋อมันร้อน ว่าไงครับป้า อร่อยไหมครับ พี่ฟงอร่อย อร่อยแล้วทำไมกินแต่ข้าวเปล่าล่ะครับ
คือ น้า กลัวพ่อเขาจะกินไม่อิ่มเนี่ยกลัวลูกหนึ่งก็จะกินไม่อิ่มด้วยทานเยอะๆนะลูกนะ
ครับ
เอาเลยพ่อ
อะไรคุณ
มาก
ไอเอก แกไปตักมาใหม่ดิ เดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย
ของอร่อยมีเยอะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมา
โอเค
ลูกหนึ่ง
ครับ
ลูกหนึ่งแสดงได้ดีมาก
แสดงอะไรครับ
ก็แสดงว่าอร่อยไง
ก็มันอร่อยจริงนี่ครับ
เอ้ย เอกไม่อยู่แล้วไม่ต้องมาพูดมาเลยอะว่าอาหารของมันเป็นยังไง
มาแล้วครับ นี่
อร่อยมาก
หนูวิได้ถ่ายโฆษณาแล้ว
เฮ้ย
ดีใจด้วยพี่เอก
จริงเหรอ
พี่เอกดีใจด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นั่งกินข้าวกันเลย มาเหนื่อยๆกินข้าวเลย
โอ้โหหนูวิกำลังหิวอยู่พอดีเลยไม่ได้กินอะไรแต่กลางวันแล้ว
เอาเลย
อุ้ยน่ากินนะ
ไอ้หนุ่ย
คะ
ค่อยๆกินมันร้อน
เบาไฟก่อน
นี่ ซื้อมาจากร้านไหนกันคะเนี่ย
ต้องซื้อจากร้านด้วย
รสชาติแย่มาก
ฮะ
กินกันเข้าไปได้ยังไงอะ
มานี่เลยหนึ่งลงมานี่เลย
อะไรของแกเนี่ย
เออมาเหอะหน้ามานี่เลย
เฮ้ย อุ้ย โห
โห เดินยังไงให้ชนเสาเนี่ยเสามันก็อยู่เฉยๆมานี่เลย
เอ้า
นี่หนึ่งแกหลอกว่าฉันทำอาหารอร่อยเหรอวะ
ก็อร่อยดีนี่ ตอนแรกที่แกชิมแกยังบอกอร่อยเลย
ก็แกบอกว่าอร่อยก่อนนี่หว่ามันชี้นำฉันด้วย
ก็มันอร่อยอะ
อร่อยเหรอวะ ไหนแกลอง ชิมอันนี้ดิ
ชิม ก็อร่อยนี่
อันนี้ฉันใส่น้ำตาลแทนเกลือเลยนะเว้ย
นิดเดียวเปล่าไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย
อันนี้ดิ
อืม ก็อร่อยดีนะ
ฮะ อร่อยได้ไงวะ อันนี้ฉันทำผิดสูตรนะเว้ยอ่านหน้าซ้ายอยู่ๆส่วนผสมหน้าขวาไปใส่เฉยเลย
ก็สูตรใหม่ไง
พูดถึงสูตรใหม่
อร่อยนะเนี่ย เฮ้ยทำไมแกไม่ใช้สูตรนี้ตั้งแต่แรกวะ
สูตรบ้าอะไรเรานี่ฉันเอาน้ำปลาหกใส่เว้ย
โอ้ ฉันก็ว่ามันเค็มไปนิดนึงนะ
เค็มไปนิดนึง นิดบ้าอะไรนี่ทำหมกไปต้องครึ่งขวด เค็มขนาดคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่เรียกว่าอาหารแล้ว โอ้
มันก็อร่อยดีนี่
จะสังขยาจะแยมหรือน้ำพริกเผาชิมยังไงรสมันไม่เหมือนกันเลยจะคลุกจะเข้าจะเอามาทาคงจะไม่เสียหายเพราะใครๆก็รู้
เฮ้ยหนึ่งไอ้หนึ่งออกไปเลยไอ้หนึ่งแกออกไปเลย
อุ้ย
อย่ามาใกล้เครื่องแกงฉันนะเว้ย
โห นี่แกตำเครื่องแกงเองเลยเหรอ
แกรู้ไหมว่ายายฉันเป็นใคร
เป็นใครอ่ะ
แม่ของแม่ฉัน
แบบนั้นฉันก็รู้
ยายฉันนะเว้ยเคยเป็นเด็กในครัวคุ้มเจ้าหลวงนะเว้ย ฝีมือนะนี่ มันฝังอยู่ใน DDT
ใช่ DNA ป่ะ
เออ นั่นแหละ คล้ายๆกัน ฉันนะช่วยยายทำอาหารตั้งแต่เด็กๆแล้ว
กี่ขวบอ่ะ
ก็ประมาณ 2-3 ขวบอะ
แบบนั้นฉันเรียกว่าไม่ได้ช่วยแล้วมั้ง
ช่วยดิ แม่ยังบอกฉันเลยว่าตอนฉันเด็กๆอะนะ ยายชอบชมฉันว่าพ่อตัวดี ก็คิดว่าน่าจะช่วยอยู่นะ
มาเดี๋ยวฉันช่วย
เฮ้ยหยุดถอยไป ถอยไป แกอย่ามาใกล้เครื่องแกงฉันนะเว้ย ฉันทำคนเดียวได้ ไม่ต้องยุ่ง
นี่ ตกลงแกจะไม่ยอมให้ฉันช่วยหน่อยหรอ ฉันยื่นเฉยๆก็ได้
เอาดิ
เฮ้ยฉันว่า ชิ้นมันใหญ่ไปหน่อยนะ เฮ้ย ใส่นิดนึงดิแค่นี้ไม่เผ็ดหรอก ใส่นิดนึง เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงน้ำน้อยไปน้ำน้อยไป
เฮ้ย ทำเองเลยไหม
เฮ้ยมา
เฮ้ยหยุดหยุดถอยไปถอย ไม่ได้เว้ยทำไม่ได้ ฉันทำคนเดียวพอแกไม่ต้องยุ่งไปนั่งรอไป นะ ยิงเลย
มาแล้วมาแล้วนะ ได้เวลาอาหารกันพร้อมหน้าพร้อมตาเอาคุณคันเหรอ
โห
นี่
ข้าวเยอะงี้ล่ะ
ครับรอบสอง
คุณ เอาไงอะ เมนูเดิมเป๊ะ
แหมวันนี้อร่อยเอกนะฝีมือพัฒนา มีกะเพรามาเผื่ออยู่ข้างใน ลงไปกินข้าวลงไปกินข้าว
คราวนี้ครับ อร่อยแน่ๆผมชิมมาแล้ว
ไม่ต้องพูดเลยหนึ่ง
อร่อยเป๊ะ
เป๊ะ ป้าล่ะครับ
เป็นไงแม่
ป้าว่าไงครับ
เป๊ะ
โอ้ย เอางี้ดีกว่าพ่อเดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะผมจะทำใส่กล่องไปให้พ่อกินที่ทำงานทุกวันเลย แล้วก็ป้านะครับ ป้าจะไม่ต้องกินข้าวต้มอย่างเดียวแล้ว
ใส่กล่องให้ฉันไปมหาวิทยาลัยด้วย อร่อยมาก
กลับมาแล้วค่ะ โอ้โหหนูหิวข้าวมาก
อุ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอาข้าวมาให้รอพี่แป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดี
เอ้ย
ไม่เป็นไรต้องกินกับข้าวร้อนๆ
พ่อเจ๋งมาก
รอบคอบสุดๆเลยค่ะ
กินไปได้ยังไงเนี่ย
นี่ พ่อถึงกับต้องซื้อข้าวกล่องมากินเลยเหรอครับ
คือ บังเอิญ มันอยากกินกะเพราขึ้นมา
เออ กระเพรากับแกงเขียวหวานเนี่ยมันเข้ากันเลยนะเอกอร่อยอย่างนี้เลย
คู่กัน
ใช่
ทำไมไม่พูดกันตรงๆล่ะครับว่ามันไม่อร่อยอ่ะ
ใจเย็นๆคือคุณแม่เขาอาจจะอยากกินผัดกะเพราจริงๆก็ได้ เพราะแกงเขียวหวานของแกวันนี้นะ อร่อยมาก นี่
ไม่จริงอ่ะ แกงเขียวหวานเนี่ยห่วยเหมือนเดิมเลย ข้าวกล่องพ่ออร่อยกว่าเยอะเลย
หนูวิ
ใหญ่วิ
ห่วยห่วยห่วยคนมันห่วยทำอะไรก็ไม่ดี ไม่ได้สักอย่างห่วย ห่วย ห่วย
เอก ตอนที่นะหัดทำคุกกี้นะ พ่อของเอกยังไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นคุกกี้อ่ะ เอ้ยไม่สิ เขาไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ามันเป็นของกิน
นี่ ป้าหาว่าอาหารที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่ของกินเหรอ
ก็ แหม เวลาที่คนเราทำอะไรแรกๆอ่ะมันก็ยังไม่ดี คือน้าหมายถึง
ไม่อร่อย
มันก็แค่ยังไม่เข้าที่แต่ว่ามันก็กินได้นะ
แต่ก็ไม่กิน
คือว่า
ทำไมทุกคนต้องแกล้งว่าผมทำอาหารอร่อยด้วย
ทุกคนน่ะเขาก็ไม่อยากให้เอกเสียความตั้งใจ นี่ ดูอย่างข้าวต้มสิเอกทำอร่อยนะ
แต่ก็เหลือ
อ้าว ก็เอกอะทำให้น้ากิน3 อาทิตย์ติดกันเลยนะ
ที่ตอนผมอยู่เชียงรายเนี่ยผมกินตั้งเดือนหนึ่ง
ทุกวัน
ทุกมื้อ
ก็ ถ้าเอกลองทำแกงเขียวหวานบ่อยๆ เหมือนทำข้าวต้มอ่ะ มันก็อาจจะอร่อยขึ้นมาก็ได้นะ การทำอาหารเนี่ยมันอยู่ที่เราจะฝึกฝน และคราวนี้ที่เอกทำอ่ะ มันก็อร่อยกว่าเดิมด้วย
ไม่เอาอ่ะป้าคือผมอยากให้มันอร่อยวันนี้อยากให้มันอร่อยตอนนี้
แล้วตอนที่เอกเกิดมา เอกเดินได้เลยหรือเปล่าล่ะ ทีแรกๆเลยนะ น้าก็ทำอาหารไม่ได้เรื่อง แต่อาศัยว่าทำบ่อยๆ ลองผิดลองถูกเข้า มันก็อร่อยขึ้นมา
ไม่จริงอะครับ
จริงๆ
ที่ผมว่าไม่จริงเนี่ย คือตอนนี้มันก็ยังไม่อร่อยครับ
พี่หนึ่งพาแม่ลงมาเร็วๆหน่อย
ค่อยๆ ลงมาดีมากดีมากดีมาก
แม่คะ โฆษณาหนูวิเนี่ยมาวันนี้นะคะไม่ได้มาปีหน้าค่ะ
โอ้ยหนูวิใจเย็นๆสิ
เออไปเร่งแบบนั้นน่ะเดี๋ยวป้าเขาก็ตกบันไดหรอก
โอ้โหเอก นี่เราเป็นห่วงเป็นใยน้าเขาเลยเนี่ย
เปล่าพ่อผมขี้เกียจดูแลป้าเขาละ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปเร็ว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 
พ่อ นี่หนูวิลองทดสอบดูอะค่ะว่าถ้าโฆษณาหนูวิมาเนี่ย ทุกคนจะมากันทันหรือเปล่า ช่วยด้วย
เฮ้ยทิ้งแม่ไว้เฮ้ยเร็ว
ระวังครับแม่ระวังครับ
ช่วยแม่เร็ว
ช่วยด้วย
โอ้โอ้มาทำอะไรอยู่มาเอาหนึ่ง
ทิ้งเลยนะ
มาแล้ว
มาแล้วไปไปเร็วมาแล้วจริง
โกหกอีกแล้ว ไม่เห็นจะมีเลย
โฆษณานี้แหละ ถูกแล้ว
ไม่เห็นมีใครเลย
ลงเองก็ได้
โฆษณาน้ำยาละลายขี้หู เห็นแต่หูใครก็ไม่รู้อะครับ อย่าบอกนะ ว่านี่คือหูของ
หูหนูวิเอง ที่เขาให้หนูวิเนี่ยยิ้มแล้วยิ้มอีก ตั้งแต่4 โมงเย็นถึง2 ทุ่ม เห็นแค่หู ถึงแล้ว
มันจบแล้วครับแม่
แม่ต้องขึ้นเหรอ
ใช่ครับ โอ้ยเดี๋ยวแม่ครับเดี๋ยวผมพาขึ้นครับ 1 2 3 1 2
มองดูมะลิกุหลาบหรือผักกากรอง มองยังไงไม่เคยจะเหมือนกันเลย ถึงแม้จะคละเอามารวมๆในใจกันเดียวกัน ก็ยังงามยังสวยยังคงต่างกัน มองแล้วทำไมถูกใจ จัดได้ถ้าใจต้องการ ก็มันสวยไปคนละแบบ จะสังขยาจะแยมหรือน้ำพริกเผาชิมยังไงรสมันไม่เหมือนกันเลย จะคลุกจะเคล้า
เฮ้ยหนึ่ง
อืม
search วิธีทำน้ำพริกแกงส้มให้ฉันหน่อยดิวะ
นี่แกเอาอีกแล้วเหรอ
แกเกิดมา แกเดินได้เลยหรือเปล่าวะ
หูฉัน เฮ้ย นี่พี่เอก ไม่มีใครเชื่อเลยอะว่าโฆษณานั้นคือหูนูวิ มันคงไม่ใช่หูของทุกๆคนที่จะได้ออกทีวีนะ